สวัสดีค่ะ แต้มค่ะ ปัจจุบันทำงานบริษัทค่ะ เอ่อทำไมถึง เลือกที่จะเรียนสักคิ้วใช่ไหมคะ แรกๆเลยเราเป็นคนที่ไม่มีคิ้ว เราก็คิดว่าถ้าเราแก้ปัญหาให้กับคนที่เขาไม่มีคิ้วได้โดยการสักคิ้วได้เนี่ย คนคนนั้นก็จะสวยแล้วก็มีความมั่นใจขึ้นค่ะ ทำไมถึงเรียกถึงเลือก ที่จะเรียน สถาบันของอาจารย์ญาดาใช่ไหมคะ ติดตามผลงานของอาจารย์ญาดาได้ประมาณหนึ่งปีกับสองปีค่ะ เห็นผลงานอาจารย์ อาจารย์เป็นคนที่ละเอียด แล้วก็ใส่ใจในการสอนนักเรียนอย่างมาก ก็เลยตัดสินใจลงเรียนเป็นคอร์สเต็มค่ะ เรียนคิ้วตาปาก เรียนแบบเรียนแบบจัดเต็มค่ะ ทีนี้ พอได้เข้ามาเรียนแล้ว เราสามารถทำงานได้ค่ะ และก็ทำงานได้สวยกว่าเดิม ค่ะ และ ตอนนี้ ผลงานของเราก็เป็นที่ประจักษ์ผ่าน Facebook Instagram ตอนนี้ถึงแม้แต่จะรับงานฟรีแลนซ์ค่ะ ต้องบอกก่อนเลยว่าทำงานอยู่บริษัทก่อสร้างเนี่ย มีคนงานมาทำคิ้วกับเรา อย่างวันอาทิตย์อะไรเงี้ยค่ะ สามคิว สี่คิว ก็ได้เงินในจุดนี้ด้วยค่ะ แล้วก็ส่วนมากก็บอกกันปากต่อปากค่ะ ว่าเราทำคิ้วสวยเราก็มีลูกค้า สำหรับการเรียนการสอนของอาจารย์ญาดานะคะ จัดหนักจัดเต็ม แล้วก็ขอแนะนำว่าถ้าเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ หรือมีปัญหาในการเรียนสักคิ้วแล้วทำให้ลูกค้าไม่ได้เนี่ย แต้มขอแนะนำสถาบันของอาจารย์เลย มาแล้วจะไม่ผิดหวังค่ะ ทำได้จริงๆ แล้วก็ทำเงินให้เราได้ด้วยค่ะ แต่ก่อนเนี่ยแต้มทำงานบริษัทค่ะ เอ่อ รับเงินเดือนอย่างเดียวไม่มีอาชีพเสริม ทีนี้พอได้มาทำอาชีพสักคิ้วก็รู้สึกว่ามีเงินเข้ามาเยอะ อยากได้อะไรก็ได้ อยากซื้ออะไรก็ซื้อค่ะ ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นค่ะ เอ่อ สำหรับครอบครัว สำหรับครอบครัวต้องบอกว่าครอบครัวค่ะ เพราะว่าอาจารย์เป็นมากกว่าอาจารย์ เป็นเหมือนแม่คอยให้คำปรึกษาให้คำแนะนำ ไม่ว่าจะเป็นการใช้ชีวิตหรือการทำงาน อาจารย์เคยกล่าวคำหนึ่งไว้กับแต้มแล้วแต้มจำได้จนถึงทุกวันนี้ก็คือ เวลาจะทำอะไรให้ลูกค้า ลูกค้ามีปัญหามาหาเราเนี่ย เราจะต้องทำให้เขาสวยขึ้น ไม่ใช่ทำให้เขาแย่ลง ไม่ใช่ทำให้เขารู้สึกไม่ดีกับเรา เพราะฉะนั้นทำอะไรต้องระวัง ต้องทำให้เขาสวย ไม่ใช่ทำให้เขาเสียความรู้สึกออกไป เวลาแต้มทำงานแต้มจำคำของอาจารย์ได้เสมอ อ่า แล้วก็อยากจะฝากเพื่อนๆนะคะ ที่สนใจอยากมาเรียนสถาบันนี้นะคะ confirm ค่ะ ว่าทำงานได้จริง และจะตอบโจทย์คุณที่มีปัญหาที่ไปเรียนในหลายที่แล้ว ยังยังไม่ get ยังทำงานไม่ได้ค่ะ ก็ฝากสถาบันนี้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ